เอ้ยพูดถึงความฝันอันนึงเป็นความฝันที่ติดตามตั้งแต่เด็กอันนี้ไอ้ที่พูดถึงความอันนี้แบบว่า กูไม่ค่อยอยากพูดนะเป็นความฝันเดียวที่กูไม่อยากพูด คือ
ทำไมวะ
มันมีวันหนึ่งใช่ไหมกูไม่บอกนะคนที่กูรู้จักคนหนึ่งอ่ะ มันเหมือนว่าวันนั้นมันคือมันตอนนั้นคือกูจำได้มันเป็นฝันที่กูจำตาตึงตั้งแต่ตอนอายุ10
แต่ชอบ
ขวบจนถึงไอ้เหี้ยปัจจุบัน18กูยังจำความฝันที่เหี้ยนี้ได้
โอ้ตอนผมมีความฝันตอนอายุประมาณ3 ขวบอะ
มึง ถ้ามึงคิดว่าความฝันแบบนั้นคงเป็นความฝันที่แบบฝันร้ายมากใช่ไหม ไอ้เชี่ยไม่ใช่มันคือฝันที่จังไรระดับสูงสุดเว้ย
เออ อ่ะพูดมา
มึง ไอ้คือนั่นคือมันมีเชื้อไวรัสระบาด
เชื่อให้ท่าน
ไม่ ถ้ามึงได้ยินเชื้อไวรัสนี่มึงต้องบอกหาเว้ยมันคือเชื้อไวรัสอาเบะเว้ย คนที่โดนไวรัสเหี้ยนี่ไปคนนั้นจะกลายเป็นเหมือน จะเหมือนความเกเรเข้าคอกนำเว้ย
มีจะอะไรกล้าตามมา
แล้วทีนี้ใช่ไหม
อย่าไปมองก็
แล้วทีเนี้ยคือ อยู่ดีอ่ะไอ้คนที่กูรู้จักคนหนึ่งอ่ะแม่งติดแม่งเป็นผู้ชายมันติดเชื้อ แล้วเสร็จใช่ไหมอยู่ดีอ่ะแม่งนึกเหี้ยอยู่ดีมันไล่ล่ากูไป
โอ้ยไม่ไรลาได้ไงวะเนี่ย
แล้วทีนี้ มันความฝันมันไม่นานนะทีนี้กูก็เลยวิ่งหนีใช่ไหมวิ่งไปแอบบ้านเพื่อน แต่ผลสรุปคือกำลังจะวิ่งเข้าบ้านเพื่อนใช่ไหมอยู่ดีเพื่อนคนนั้นแม่งล็อกตัวกูไว้เลย และที่พาเขามันก็เลยพากูไปในบ้านมันซึ่งไอ้เหี้ยไอ้คนนั้นที่กูบอกไม่ติดเชื้อมันนั่งรอมันนั่งไอ้กอดเข่าอยู่ในบ้านเพื่อนไอ้สัสแล้วไอ้เพื่อนกูบอกว่าผมจับมันมาให้แล้วครับ ไอ้เหี้ยแล้วสรุปคือไอ้เหี้ยคือไอ้เหี้ยเนี่ยไอ้คนที่เพื่อนกูมันคนที่กูรู้จักที่มันติดเชื้อไอ้เหี้ยมันเหมือนเป็นบอสที่แม่ง
เดี๋ยวมาให้
อารมณ์เหมือนพวกเนเมซิสใน Resident Evil มึงเห็นไหม
ไว้ไอ้แบบซอมบี้จับไปให้เนเมซิสอะไรเงี้ย
แบบว่าไอ้คือไอ้เหี้ยเพื่อนอ่ะกูบอกเลยไอ้เพื่อนมันแม่งคือไอ้เหี้ยตัน ไอ้คนที่จับกูแม่งคือไอ้เหี้ยตัน ไอ้ทีเนี้ย จับไปให้ คนที่รู้จักและที่กูก็เลยกำลังจะโดนตุ๋ยกูเลยรีบกูเลยสะดุ้งตื่นเลยเว้ย เลยความ
กำลัง
ไอ้เหี้ย
กำลังจะถอด
เป็นความฝันที่แบบไอ้เหี้ยกูไม่อยากฝันถึงแม่งอีกไอ้เหี้ยมึงเข้าใจอารมณ์กูไหม
ฝันพี่ต่อพี่เราฝันพี่ต่อพี่มีอีกวะ
มัน ไอ้เหี้ยคือมันจะมีไอ้เหี้ย <laughs> ทำไมกูฝันเยอะไอ้เหี้ยตอนฝันเนี่ยมันเป็นความฝันตอนมาอายุ6 ขวบ ไอ้เหี้ยตอนนั้นคือ
อ่ะ
มึงเข้าใจว่าอารมณ์ของเด็กไหมเด็กจะกลัวอะไรเด็กกลัวรถจับเด็ก
เออ ผี อ๋อ
ไอ้เหี้ยรถตู้ไอ้เหี้ยรถตู้ดำอะ
โอ้ฝันมันเดินรถจับเด็กได้เลย
รถตู้อะ
รถตู้ลุงหนอนรถตู้ลุงหนอน
รถตู้พ่อไง
ควาย
ตู้ไอ้เหี้ยรถตู้เฮ้ยไอ้รถตู้เหี้ยเนี่ยไอ้เหี้ยกูจำได้เลยแล้วทีนี้ ไอ้ กูไปเจอว่าในรถ กูโดนจับไปใช่ไหมแล้วทีเนี้ย ช่วงนั้นหนังที่ดังๆนะมึงเคยดูมึงรู้จักไอ้นั่นไหมพวก อินทรีแดง
รู้จักรู้จักรู้จัก
ไอ้พวกอินทรีแดงไอ้พวกนักสู้กันข้าวเหนียวไอ้เหี้ยคือสมัยนั้นคือ
ไอ้พวกลูกผู้ชายพันธุ์ดีปะ
ใช่อารมณ์นั่นแหละและที่กูเจอใช่ไหม แล้วทีเนี้ยไอ้เชี่ยพอโดนจับตัวไปแม่ก็รู้เรื่องใช่ไหมไอ้เชี่ยแม่ก็ตั้งวง
เอาวงฮีโร่
ใช่ตั้งวงฮีโร่ไปช่วยกูไอ้แบบแล้วทีเนี้ย
แดงอ่ะ
พอตั้งวงเสร็จไอ้เหี้ยแม่กูอะแม่ตอนแม่กูไปเจอจุดที่กูอยู่อะที่กูโดนจับไปอะ
เยอะตัง
แม่กูก็เลยเถียว่ามันแม่กูก็เลยว่าเปิดตัวมาไอ้เหี้ยแล้วมีระเบิดควันอยู่ข้างหลังไอ้สัส
มาอะไร เปิดเทียเลย
นี่พี่พูดว่าตั้งวงนี่คุณนึกว่าตั้งวงไพ่
เออพูดกับเนี่ยคิดเหมือนกันแล้วตั้งวงไฮโล
เนี่ยคือกูว่าสะดุ้งตื่นเพราะว่าไอ้เชี่ยกูไม่เชื่อสายตาตัวเอง นั่นคือฝันนั่นคือจบเทียบจบคาราคาซังมากเลย
โอ้ยพี่เจ
เออพี่ ผมงงว่ะ
เดี๋ยว
ฮะ
ตอนพี่พูดนี่อยู่โอ้
ผมมีความฝันหนึ่งไว้เมื่อปีที่แล้วแต่ผมไม่อยากพูดเลย
เออ
ผมขอเล่าความฝันอีกตอนอายุประมาณ9 ขวบเพื่อน
เออเกิดอะไรขึ้น
ผมฝันพี่รู้จักก็อดซิลล่าปะ
รู้จักสิ
เออผมฝันประมาณนั้นแหละแบบฝันว่าเออแบบอยู่ดีๆในโลกแม่งมีตัวเหี้ยอะไรมาระบาดเต็มไปหมดเลยแล้วแบบเออมีตัวใหญ่อะ
อ๋อ
แล้วคืออยู่ดีๆอะ พวกทหารอะมันมาจับตัวผมไปเว้ย
อ๋อ
แล้วก็ฉีดเซรุ่มเหี้ยอะไรเข้าไปไม่รู้แล้วคือแบบ มือไม่ก็แบบ มือมันไปแล้วอะ
กลายเป็นเออรอดเลยทีเดียวนะ
กูรู้ด้วยเออประมาณเออเล่าอะตอนแรกอะ แล้วทีนี้หางไปก็ออกมา หางไปออกมาจากหลังอะ แล้วแบบตัวผมเองก็แบบขยายใหญ่เรื่อยๆอะ แล้วปากก็เลยไม่ใช่ตัวเองอะ
อ๋อ อ๋อ
แล้วก็กลายร่างสมบูรณ์เลย
เฮ้ยบางคนไม่รู้จักก็อดซิลล่าจริงๆนะหยก
ไอ้ ไอ้ คือตอนแรกมันก็ผมคิดว่าเออเป็นร่างแบบก็อดซิลล่าโชวะไงพี่รู้จักปะ
อ๋อไอ้ก็อดซิลล่ารุ่นแรกๆเลยนะ
เออกูได้เฮเซไอ้เหี้ย
บอกได้เฮไอ้ท่านเหมือนมึงอยากได้เป็นวันไหน
กูได้เฮเซไอ้เหี้ยแล้วไม่ใช่เฮเซร่างธรรมดาเลยพี่ ไอ้ร่างพิสูจน์เดทอยา
อ๋อ
ไอ้ร่างเบิร์นนิ่งอะ
ไอ้ มึงเหมือนมึงกำลังสุ่มกาชาอยู่มึงจะได้เป็นตัวอะไรเนี่ยไอ้เหี้ย
เออเหมือนผมเลยอะ
ไอ้เหี้ยเหมือนมึงกำลังแบบว่าลุ้นว่าจะได้ตัวเหี้ยเนี่ยว่าอยู่ดีมึงไม่หลุดเลยอะไรเหี้ย
หลุดเลยรู้ป่ะผมตอนแรกรู้ว่าทหารมันบอกว่าอะไรเว้ย
อะไร
ทหารบอกว่าผมจะได้พวกก็อดซิลล่ายุคมิเลเนียมเว้ย ไอ้พวกแบบพวกปี2000ขึ้นอะ
ไม่ อ๋อ
พวกก๊อตฝั่งอเมริกาพวกก๊อตพวกชินอะไรอย่างงี้ไอ้ชิบเปิดมาได้กูได้เฮเซกูงงเลย
เอาเฮเซเฮเซถือว่าเป็นปี2000นะเฮเซเฮเซเริ่มแต่ปี2000จนถึง
ไม่เฮเซไม่ได้เริ่มปีละไม่ใช่เฮเซไม่ได้เริ่ม2000ที่มันเริ่ม2020นั่น
2020แล้วมั้ง
millennium พี่2000ถึง2020มัน millennium
สองพันสองพันเออ2000อ๋อ
2020
ไม่นะของกูนับเป็นโชวะเฮเซแล้วก็เรวะนี่
เฮเซ
อันนี้ของญี่ปุ่นนะ
ผม ก็ของญี่ปุ่นเขานับอย่างนี้ถ้าเป็นพวกตระกูลก็อดซิลล่า
อืม <coughs>
ได้เฮเซปุ๊บได้เฮเซมาปุ๊บ เดี๋ยวพี่รู้ว่า ทหารน่ะมาส่งผมไปทำลายล้างไอ้พวกสัตว์ประหลาดพวกนั้นน่ะ
เออ
แต่จบไปแล้ว
นะ
<coughs>
แป๊บนึง
เอาไปพูดต่อ
แล้วก็มัน มาแบบ คือมันเหมือนมีตัวอะไรตัวหนึ่งอะที่ทำให้แบบผมเย็นลงอะแล้วแบบไอ้ร่าง burning มันก็หายไปอะ
เออ แล้วไงต่อ
แล้วผมก็สลบไปเลยผมตื่นมาอีกทีผมกลายเป็นร่างเดิมอะ
อ๋อ
แล้วกูก็ไม่มีหำแล้วกูก็ไม่มีหำ
สัตว์ พูดถึงก็อดซิลล่าไปเหรอมึง เห็นภาคใหม่ก็อดซิลล่าอย่างที่มันเป็นชินก็อดซิลล่า
ก็ เห็นละ
มันมีชินก็อดซิลล่าใช่ไหมเออเนี่ยชินก็อดซิลล่า
เออ
แล้วมันก็มีชินอุลตร้าแมนใช่ไหม
อืมแล้วก็ชินอีวานเกเลียน
เออชินมีชินอีวานเกเลียนแล้วก็ชินคาเมนไรเดอร์ใช่ไหมภาคที่มันล่าสุดมาไอ้เหี้ยแล้วกูไปเจอชินอันหนึ่งมาไอ้เหี้ยชินยาลาไทก้า
เออ แล้วพอผมกลายเป็นร่างแบบร่างธรรมดาผมสลบไปอะ ตื่นมาไม่มีหำปุ๊บ มองอีกทีกูมีนม
อ๋อกลายเป็นผู้หญิงเออ
เพราะก็อดซิลล่าตัวใหญ่มันเป็นพวกส่วนใหญ่เป็นพวกตัวเมีย ใช่ไหมล่ะ
อ๋อ
อย่าแปลงเพศแปลงเพศแบบสมบูรณ์แบบ
ไอ้เหี้ย กูตกใจแล้วกูตื่นมา
พูดถึง
ทหาร ทหารก็มาให้ไปอีกที
รู้ว่ากูฝันเพราะว่า ความฝันมันแปลกๆซึ่งกูทำให้กูฝันได้ไง แต่ส่วนใหญ่ความฝันอะ เออไอ้เหี้ยไปเออพูดถึงความฝันไอ้เหี้ยกูมีอีกเรื่องนึง <laughs> ก่อน
โอ้ยยังไม่จบเลย
ไอ้เหี้ยเออมึงรู้จักมึงเคยดูอนิเมะเรื่องหนึ่งไหมซึ่งมันเป็นอนิเมะที่มันฮิตมากประมาณ กูอยู่ประมาณป.6 ซึ่งมันอยู่มันประมาณ6 ปีที่แล้วไอ้เหี้ยโตเกียวกูล
ไอ้กู เอาทำไม กูฝันกูว่ามึงฝันว่ามีคากุเมะแน่เลยกูว่า
ไม่ใช่กูไม่ได้ฝันว่ามีเขาเนี่ยไอ้เหี้ย โตเกียวกูลภาคตอนนั้นอะคือมันยังเป็นภาคแรกใช่ไหมมันยังไม่มีภาคสองเอ้ยมีแล้วดิมีภาคสองแล้วเออแล้วทีเนี้ยไอ้เหี้ยมันจะมีเพื่อนกูคนนึง ไม่อยากเอ่ยชื่อไม่อยากเอ่ย
วิบ วิบ
ไม่ใช่วีฟ ไม่อยากเอ่ยชื่อแม่งว่ะ ไอ้เพราะว่าถ้ากูเอ่ยชื่อแม่งคือการมันจะกลายว่ามันจะกลายแบบกู เหมือนกูไปด่ามันอะ แล้วทีเนี้ย <coughs> ทีนี้ฝันว่าไอ้ชิ้นเนี่ยแม่ง
น้ำแฝงไม่น้ำแฝง
ไอ้ชิ้นเนี่ยแม่งเป็นกูน
มีน้ำแฝงนะ
อ่า อ่ะกูเรียกมันว่าอะไรดี นิสัยของมันนะมันก็จะเป็นพวก ไอ้ชี้ขี้ตื้อ
ชื่อตื้อแล้วกันนะตื้อชื่อตื้อ
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยเนี้ยไอ้เหี้ยขี้ตื้อเนี่ยมันเป็นกูใช่ไหมไอ้เหี้ยละคือมึงเข้าใจอารมณ์ไหมเป็นกูเนี่ยต้องกินมนุษย์กูไม่แปลกใจแต่ทำไมต้องมาบ้านกู
อ่า พี่แม่ไม่อยู่เราไปหาดูดิ
ไอ้เหี้ยคือ <coughs> ปัญหาคือไอ้เหี้ยเนี่ยมันเป็นคนที่รู้จักกูตั้งแต่ตอนป.3 กูย้ายไปอีกโรงเรียนมันก็ย้ายตามกูไป ในทีเนี้ย มันก็เลยว่าเหมือนไปย้ายว่ากูก็เลยวิ่งอ้อมบ้านวิ่งหนีแม่งอะไอ้เหี้ยกูวิ่งอ้อมบ้าน วิ่งอ้อมบ้านไอ้เหี้ยเนี่ยมันก็วิ่งตามกู แล้วปัญหาคือ
กูไม่
พ่อกูยืนรดน้ำต้นไม้อยู่หลังบ้าน ไม่สนใจกูเลย ไอ้เหี้ยลูกมืออาจจะโดนแดกอยู่แล้วนะเว้ย
ที่ว่าเด็กวิ่งเป็นเงินไง
เดี๋ยวเด็กไปเล่นกัน
เด็ก อืมเออ
วิ่งเล่นเหี้ยอะไร
เล่น
วิ่งเล่นเหี้ยอะไรมีหางไล่แทงกู
ไม่เหี้ยอะไรพี่สักกูได้ขึ้นมาไล่แทงอ่ะ
แล้วกูก็โดนแทงแล้วพอกูโดนแทงตายกูก็เลยสะดุ้งตื่นไง
เอาเลยเหี้ย
ไอ้เหี้ย กูไม่ค่อยอยากเล่าเพราะว่ากูจำไม่ได้มันเป็นความฝันแปลกๆไงแต่ว่าไอ้เหี้ยเป็นความฝันที่ไอ้เหี้ยกูวีบที่สุดแล้วที่กูเคยเจอมา